ส่วน หลังจากที่เราทำ ส้มปลาส้มไข่ปลาไปแล้วนะคะเรียบร้อยแล้ว ส่วน ในส่วนของ เนื้อปลาเป็นบางส่วนตรงพุงปลาเนาะกับ ไข่ปลา ส่วนหนึ่ง เขาแยกมา เขาบอกว่าจะทำอุ๊ขี้ปลา ทำมีการใช้มีอะไรบ้างมีตะไคร้ข่า เอามาหั่นนะคะหลังจากที่ลุงหั่นตะไคร้กับข่านะคะ แล้วก็เอามาโขลกพร้อมกับ พริกสดใช่ไหมพ่อ พริกแดง มีกระเทียมไหม
มี
ใส่กระเทียมไปด้วยในปริมาณที่ ประมาณอย่างละ
กีบเดียว
นิดหน่อย
กีบเดียว
<laughs> มีหอมแดงด้วยใช่ไหม
อืม
ใส่หอม มันจะมีอะไรบ้างกระเทียมหอมแดงพริกสดเนาะพริกแดงเนี่ยแล้วก็ตะไคร้ข่า เหมือนเราทำเครื่องแกงอะไรเงี้ยเนาะ ประมาณนี้ พวกนี้ก็จะเอาไว้ดับคาว ของปลา คำว่าอุ๊นี่ เป็นภาษาอีสานนะคะไม่ทราบว่าแปลว่าอะไรนะมันก็เป็นชื่ออาหารอย่างหนึ่งของเขาอะเนาะ ลุงบอกจะทำอุ๊ขี้ปลาแต่จริงๆก็คือพุงปลานั่นแหละค่ะ พุงปลาไส้ปลาแล้วก็ผสมพวกเนื้อปลา บางส่วน ไข่ปลามีก็เอาใส่เข้าไปเนาะ นี้ลุงก็จะเอา ในส่วนของปลาเข้ามาคลุกเคล้าด้วยกัน พุงปลาตะกี้ ถุงลมนะคะลุงก็บีบเป็นแตกเลยค่ะ เดี๋ยวมันพองเกินไป ลุงกลัวระเบิด ตักสิ่งที่โขลกรวมกันเมื่อกี้นะคะโขลกหยาบๆเนาะ ไม่ได้ละเอียดอะไรมากโขลกหยาบๆให้มันเข้ากัน แล้วก็ตักเอาไปผสม ใส่เกลือใส่อะไรไหม
ใส่ไปแล้ว
เอาใส่เกลือผงนัวด้วยปะ
ยังไม่ใส่
ไม่ได้ใส่เอาใส่แต่เกลืออย่างเดียวเนาะที่ปรุงรส ใส่เกลือป่นเข้าไปประมาณหยิบมือหนึ่ง ไม่ต้องใส่มากเดี๋ยวเค็มกินไม่อร่อยเค็มเกิน ตอนนี้ลุงก็จะเตรียม
ใส่ต้นหอม
ต้นหอมนะคะ ต้นหอมลุงเขาชอบทานหอมค่ะ เขาก็จะใส่เยอะหน่อย
ใส่ต้นหอม
เนี่ยลุงล้างต้นหอมเตรียมมาแล้วเดี๋ยวจะใส่ต้นหอมเข้าไป หั่น หยาบๆหั่นหยาบๆประมาณนิ้วหนึ่ง ลงเข้าไปคลุกกัน อันนี้ต้องเอาไปทำสุกด้วยใช่ไหม
สุก ทำสุก
เสร็จแล้วใส่ผงนัว <laughs> อีกนิดนึง
น้ำปลาหน่อย
น้ำปลาเล็กน้อย เพราะเรามีเกลือไปบ้างแล้ว ใส่เยอะเดี๋ยวจะเค็มมาก
บางทีใส่น้ำปลาร้า
น้ำปลาก็จะทำให้กลมกล่อม นี่ลุงเขาจะใส่อะไรอ่ะ
น้ำปลาร้า
น้ำปลาร้า น้ำปลาร้า น้ำปลาร้า ที่ยังไม่ได้ต้มนะคะที่มีตัวปลาร้าอยู่
ใส่น้ำปลาร้า
ลุงจะ ลงไปคลุกก่อน อันนี้เอามาจากอุบลใช่ไหม
เจอตลาดพิราดีนี่แหละ
<laughs> จากตลาดนึกว่าเอามาจากบ้าน <laughs> ใส่เฉพาะแต่น้ำนะคะไม่ได้เอาต่อนไปด้วยนะคะเอาแต่น้ำปลาร้า ประมาณสัก 2-3 ช้อน มันก็เพิ่มความ กลมกล่อมนะคะหรือนัวภาษาอีสานเขาเรียกว่านัว ใส่ ผงนัวน้ำนัว เสร็จแล้วเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ หลังจากใส่น้ำปลาร้าเข้าไปแล้ว คลุกให้มันทั่วๆ
ดีไหนอ่ะ
ไม่รู้ <laughs>
มันดีมันแตกก่อน
ดีอยู่ไหน ให้ดีแตกเลยใช่ไหม
เนี่ยมันต้องใส่น้ำก็
ดีอยู่ไหนไม่รู้น้ำมันก็ออกมาจากปลานั่นแหละ
เดี๋ย วก็ เดี๋ยวน้ำก็ออกมาจาก
อ๋อมันต้องขมใช่ไหมถึงจะเรียก ถึงจะอร่อยใช่ไหม
เนี่ย
เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปทำให้สุกนะคะ
เขายังไม่เขาไปทำน้ำพริกก็ยังได้เลยทำแจ่วทำอะไร ใส่ดีปลาเนี่ย นี่ในดีออกแล้ว
ดีมันอยู่ที่ตับอ่ะ
แต่
ดีมันอยู่ติดตับ
<coughs>
เพิ่ม อีกอย่างหนึ่งคือใบโหระพานะคะ ใบโหระพา บ้านพี่เรียกอะไรโหระพา ใบอะไร ใบโหระพาเรียกใบอะไร
ก็ไปโหระพา
อ๋อโหระพาเหมือนกันเหรออ๋อ
เออ ทำ
คลุกเคล้ากับใบโหระพาเสร็จแล้วเรียบร้อยเตรียมทำสุกนะคะ
ผักที่โหระพา
จริงๆเขาต้องใส่ผักอีตูนะคะหรือ แมงลักนะคะ อีตูแต่พอดีเราไม่มีลุงก็เลยเอาโหระพาแหละโหระพาอยู่หน้าบ้าน ตอนนี้เราเอาลง ไปรวนให้สุกนะทำสุก ปิดฝาไว้ก่อน ลุงเพิ่มลูกโดดเข้าไป 7-8 ลูกนะลุงชอบกินเผ็ด อันนี้ลุงเปิดฝาแล้ว
แห้งโอ้ย
โอ้ยมีไข่ปลาสวยอ่ะ
เติมน้ำนิดนึง
กลิ่นขึ้น
น้ำ
อีกนิดนึง ลุงบอกว่าการอู้นี่คือ เราไม่ต้องการน้ำแต่ว่าเราต้องใส่ไม่ให้มันไหม้นะคะ
อืม
กันไหม้ พอน้ำแห้งเราก็กินได้เลย เมื่อกี้น้ำแห้งยัง เกือบละเกือบละ เราไม่ได้ไปคนอะไรมันเลยปล่อยให้มันสุกให้ทั่วของมันเองใช่ไหมพ่อ เพราะว่ามัน เราคลุกเคล้ากับเครื่องปรุงอย่างดีแล้ว น่าจะได้ที่แล้วเนาะ น้ำแห้งไปเกือบหมดละ น่าจะพอดีละ
อืมยังไม่
สุกหมดแล้วยัง อีกนิดนึง ระวังมันจะไหม้ ตอนนี้ได้แล้วนะลุงยกลงจากเตาแล้วเทใส่ถ้วยนะคะชาม พร้อมรับประทานนะคะ มื้อเย็นนี้ของเรา ซื้อข้าวเหนียวมา มีอิ่มจุกแน่เลยอ่ะ
หม้อนี่ต้มให้แซ่บเนี่ย
เดี๋ยวนะ ดูหน้าตาก่อนสุกแล้วนะคะพร้อมทานนะคะ อุ๊ ขี้ปลาเหรอ อุ๊ขี้ปลานะคะ สำเร็จแล้วนะคะพร้อมทานค่ะสำหรับ คลิปนี้ขอจบลงเพียงแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ